เราจะสมมุติสถานที่ตรงนี้ สถานที่ตรงนี้ก็เรียกว่าบ้านทรายทอง โอ้แล้วสวัสดีพี่น้องโอ้จองเล่นั่ง แล้วสวัสดีพี่น้อง จองแลนั่งที่มานั่งฟังคารมผมเสนอ เอาความรู้จากวิชา มาบำเรอยามพบเจอมิตรญาติปราชญ์ผู้ฟัง เราเล่นไม่ดีอยากลดแม่นาบีรถใส่ป้อมน้องไม่กลัวเสีย ในภายหลัง เรื่องโรคภัยที่ใจสิทธิ์ไม่ได้ ควรระวังให้ยกนั่งนั่งประใสเรื่องดีๆออกท่านสงสัย โอ้ได้คำตา ถ้าท่านสงสัยในคำถามอยากจะทราบเนื้อความโดยตวนดี โทรหนึ่งสามสามศูนย์ รู้ทันทีเรื่องโรคที่ใช้สิทธิ์ไม่ได้ญาติน่าได้คุ้มครอง ก็กำหนดยกเว้น ต้องขยายทราบกันไว้เก็บใส่ในสมอง ไล่โรคไรที่บัตรไม่คุ้มครองเราก็ต้องรู้ไว้ ญาติน่าไม่เสียกัน สวัสดีนะครับเออพี่หนูนุ้ยพี่เท่งแล้วก็พี่เนย ครับวัดวัดดีครับเออ เออน้องเป็นเคเออ เออไม่ทราบว่า เออวันนี้นี่ครับเออน้องเป็นเคครับเออมีเรื่องอะไรครับเออที่เรียกโบเราขึ้นมาพบนะครับเออที่บุญล้านะครับ ก็พอดีว่าวันนี้เนี่ยเคออกจาก ออกจากงานนะเพิ่งทำงานเสร็จนะ ก็อยากจะพูดถึงเรื่องโรคที่ใช้สิทธิ์ไม่ได้นะ ให้พวกพี่ๆเนี่ยได้ฟังกันนะว่าโรคที่ใช้สิทธิ์ไม่ได้เนี่ยมันมีอะไรบ้าง โอ้แล้วไม่ทราบว่าเออ มีโรคอะไรมั้งครับ อย่างเช่นก็ผสมเทียม อ๋อครับผสมเทียมเออปันนี้ครับน้องเป็นเกเออที่บ้านผมครับ ปลาดุกกายอยู่ครับ ไม่ทราบไปป้าปลาดุกไปรักษานี่เขาว่าจิตไหมครับ โอ้ยลาวไอ้เบลอดิว ปลาดุกไหนก็ไว้ซิดแหละเบลอ ก็ไว้ช่างดู ไอ้ไรโบนี่เล้ง เขายังไงปลาดุกพลือเขายังไงช่างพลือละคุณเทงเออ บัดนี้เขารักษาคนไม่ใช่รักษาสัตว์โอ้ พนันเราเออ ไม่รู้กันเม็ดกี่ละ เออน้องเป็นเก๊ครับเออน้องเป็นเก๊ เออผมมีถามเรื่องกองใจตะกี้ครับ ทำไมล่ะครับพี่เนยมีเรื่องอะไรถามมา เออพอดีครับผมไปลาดกลองแอครับก็ว่าไอ้บ่าวนี่อยู่มันปีไอ้บ่าวนี่อยู่มันปีเออผมไว้จำมูกกับไอ้โล่มันหนาเดชมันนี่เออ ต้อมไอ้โล่มันบอยปักต้นครับเออ ไม่ทราบว่าเขารักษารักษาได้เออกึ่งเขา ก็ได้อาทิตย์ไหมครับเออได้รับทิศไหมครับ ไม่ได้หรอกค่ะเพราะว่า มันมีได้เกี่ยวอะไรกับสุขภาพ ลบมันดังระปังพลนริศกูพอย มึงนี่ก็อีดับใส่เหนื่อยเออ พระเจ้าสร้างมูมาดีๆไม่โฉบไปทำมวยมันน่ะเดชก็เฮ้ย ใช่คำความงามนี่ไม่ได้ก็ไม่ให้สิทธิ์ อ๋อ แล้ว ถ้าเมื่อมาสงสัยครับเออไม่ทราบว่ามีช่องทางไหนที่ว่าติดต่อได้บ้างครับ ก็พอมีช่องทางค่ะพี่นุ้ยก็เอาโทรศัพท์นะกดไปที่หมายเลขหนึ่งสามสามศูนย์สายด่วนของสปสชนะบริการยี่สิบสี่ชั่วโมงนะโทรได้ตลอดเวลา เออแล้วแล้วถ้าโทรไปยืมเบี้ยครับโทรไปยืมเบี้ยนี่ ได้ไหมครับพอดีแบบผมร้อนเบี้ยครับเอาลูกเอา อย่าได้ควังมาแล้วที่มีสาระตามมัน ผ่อนไม่นัวกี่เราไม่เอ้ย เออเราไม่ทราบว่าเออมีเรื่องอะไรเลยมั้งครับเออที่ว่าไม่ได้สิทธิ์คุ้มครอง อ๋อนะอีกอย่างนึงก็คือการเปลี่ยนถ่ายอวัยวะนะยกเว้นแต่ การปลูกถ่ายไตนะเพื่อรักษา เอ่อโรคไตวายเรื้อรังระยะสุดท้าย เออแกตายเลยแกตายเลยแกตายเลยโอ้เราเราบีก็เราบีก็เรา ฮะแล้วก็สอง การปลูกถ่ายตับนะในเด็กอายุไม่เกินสิบแปดปี แล้วก็สาม การปลูกถ่ายหัวใจ อ๋อครับ เออ เฮ้ยเออน้องเป็นแค่ครับ เออพอดีว่า ล้านเบาผมมันเออมันตุงติงตุงติงไม่รู้มันนี่ได้ผัวว่าได้เมียเออ มันนี่ไปแปลงร่างกับเออจากหญิงให้เป็นชายไปนี่ครับเออผมมีถามว่าชายชิดได้ไหมครับ เออไม่ได้หรอกค่ะ ก็เท่ากับว่าหลานชายของพี่เท่งนั้นเนี่ย เอ่อทำกันเปลี่ยนเพศ โอ้ครับไม่เอ้ยจัดนี่นับว่าเป็นบุญของโบเราเออ เออก็คุณเลยครับเบิดที่ว่าให้ความรู้กับโบเราเออ อะไรที่ไม่รู้ก็ได้รู้เพิ่มขึ้น แล้วนี่ถ้าสมมติว่าในหมู่บ้านทรายทองของเรานี่ครับเออมีคนมีความรู้มันน้องเป็นแค่แบบนี้รับรองว่า ไม่เอ้ยจัด หมู่บ้านเราเจริญแน่นอนครับ ค่ะก็ ไม่เป็นไรหรอกค่ะนะ แล้วเรื่องของหลักประกันสุขภาพ เราคงได้ทราบเนื้อความแล้วโดยตวนที่ แล้วตามสิทธิเรา กล่าวว่าที่ในตอนนี้ตัวผมจะขอลา ก็ให้ทุกทุกท่าน มีความสุขปลอดภัยไกลทุกข์อสุขเถิดนะ ท่านที่ชมกระผมนั้น ฝากฟังมาออเสริมปัญญาความรู้ โอท่านผู้ชม โอเสริมปัญญาความรู้โอยานผู้ชม